สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาเที่ยวไร่กาแฟเหมือนเดิมนะครับสมุนไพรตัวนี้ผมเชื่อว่าหลายคนรู้จักแหละแต่วันนี้จะพามารู้จักสรรพคุณเพิ่มเติมว่ามันดีมากๆน่าปลูกไว้ที่บ้านครับเพราะว่ามีกลิ่นหอมมากๆจริงๆเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ที่เราพามาดูก็คือดอกปีบนะครับนี่แหละครับดอกปีบที่เราพามาดูผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักนะดอกปีบเพราะว่ามีทุกภาคของประเทศไทยเลย แต่ทางภาคเหนือจะเรียกว่าดอกกาสะลองนะครับดอกแบบนี้เอามาทำยาได้ครับเอามาเป็นยาสมุนไพรได้เรามาดูสรรพคุณของเขาสรรพคุณแรกดอกของเขาเป็นยาบำรุงกำลังนะครับไม่ว่าจะเอาไปทำเป็นชาหรือว่าเอาไปต้มเอามาเป็นยาบำรุงกำลังได้ดอกของเขายังช่วยบำรุงโลหิตรากช่วยบำรุงปอดช่วยรักษาโรควัณโรคด้วยดอกของเขาคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับไซนัสตัวนี้ก็เอามาเป็นยาได้เหมือนกันไม่ว่าจะเอามาต้มหรือว่าเอามาเป็นชาเพราะทุกวันนี้เป็นที่นิยมมากๆเอาดอกปีบมาทำเป็นชาครับอีกสรรพคุณหนึ่งคุณผู้ชมเท่าที่ผมเรียนมาเลยนะครับอาจารย์บอกว่าดอกของเขาเอามาแก้ริดสีดวงจมูกได้ด้วยคนที่เป็นสิวคล้ายๆหัวฝีหัวอะไรที่อยู่ในจมูกในรูจมูกนะครับให้เรียกว่าริดสีดวงจมูกนะเอามาตากแห้งมามวนเป็นบุหรี่แล้วก็เอามาสูบเพื่อรักษาอาการริดสีดวงจมูกได้ครับรากกับดอกของเขายังช่วยรักษาอาการหอบหืดหอบเหนื่อยทำให้ระบบการหายใจดียิ่งขึ้นการใช้ดอกปีบแห้ง หกถึงเจ็ด ดอกก็เอามามวนสูบก็ได้แก้หอบหืดได้เหมือนกันรากของเขายังช่วยแก้โรคปอดพิการดอกยังช่วยแก้ลมใบของเขาเอามามวนสูบแทนฝิ่นได้ครับเพื่อช่วยขยายหลอดลมและรักษาอาการหอบหืดได้เช่นกันดอกของเขาเหมือนที่ผมบอกนะเอามามวนสูบเหมือนบุหรี่ได้ครับเขาจะมีกลิ่นหอมแต่มันกลิ่นหอมเป็นเป็นกลิ่นดอกไม้อะคุณผู้ชมสูบแล้วจะรู้สึกว่ามันทำให้โล่งจมูกมากขึ้นคนที่เป็นไซนัสหรือว่าหายใจไม่ทั่วท้องหายใจไม่คล่องตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับดอกแห้งเอามาทำเป็นชาได้ปัจจุบันมีทำขายด้วยครับเอามาทำเป็นชาชงดื่มได้บำรุงร่างกายได้ครับดอกปีบยังเป็นสัญลักษณ์ของพยาบาลไทยด้วยนะครับผมให้เรื่องอาการรักษาโรคริดสีดวงจมูกคนที่เป็นไซนัสหรือว่าคนที่เป็นหอบหืดนะครับให้ใช้ดอกปีบได้เลยหรือว่าใครอยากดื่มบำรุงกำลังก็ให้ใช้ดอกปีบเอาไปทำเป็นชาได้เลยครับ ปัจจุบันมีการเอาไปทำเป็นชาขายด้วย สรรพคุณไม่เยอะ แต่เอาเป็นว่ามันน่าสนใจจริงๆคุณผู้ชม ปลูกไว้ที่บ้านจะดีมากๆเลยครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากไว้ด้วยครับ สมุนไพรจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้หมออ้อมนะครับ ขอลาไปก่อนกับดอกปีบสวยๆของเราครับ สวัสดีครับ